อันเนื้อหนังมังสังทั้งหญิงชาย มีความหมายเพราะได้นายกำหนัด ใครละได้หายบ้าสารพัด เลิกกำหนัดนั่นแหละสุขแท้จริง อันเนื้อหนังมังสังทั้งชายหญิง มันเป็นสิ่งสิงใจให้กระสัน ใครข้ามบ่วงล่วงทุกข์คุกโลกัน พบสุขสันหันษาชั่วฟ้าดิน เป็นคนดีจะดีได้ด้วยใจมั่น ต้องบากบั่นมันเพ่งใจในตัวเหตุ ถ้าใจต่ำถลำตนจนทุเลศ เขาเรียกเปรตกลับเกิดมาเสียค่าคน เป็นมนุษย์จะเป็นได้ด้วยใจมั่น เหมือนกังหันมีน้ำไหลให้เป็นเหตุ ถ้าใจสามันงามหน้าพาทุเลศ เขาเรียกเปรตเศษมนุษย์สุดเลวทราม